เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง KPKoz วัน เราจะมาตีแพ็กกันนะครับวันนี้ แพ็กอะไรเนี่ย นี่นี่นี่แพ็กนี้แพ็กนี้เลย แพ็กที่น่าจะดีอยู่นะ เราไปเปิดกันครับ รู้สึกไม่ค่อยมี ขออนุญาตบอสเสียงเกมมันดังมาก อืม เอาประมาณนี้นะ ไม่ไหวแล้ว นั่นแหละโอ้ยวันนี้ลงประตู จะเจ็บ จะตาย ไดโนเสาร์ ตีสองมาเลย เก็บชงไม่เก็บ ก็นอนไป สะบัดคืน สะบัดคืนนะครับ โอ้โห เฮ้ย ตกโชคดีนะ เจ็บชาร์จออกตายไม่น่าตายนะ เป็นประตูหนึ่งนิ้วยังเจ็บไม่หายเลยทุกคนโดนสดๆเลยก่อนจะถ่ายคลิป ทีละสามทุกคน แตกครับ ตรงนี้สุดที่ สมองดู โอ้ยหัวแตก หัวมันแข็งนะเนี่ย โป่งขนาดนี้หัวไม่แตกอ่ะ คือตาย มันไม่รอดแล้วล่ะ มา ก็เนี่ยผมทำผมทำอีโวสองไม่ได้อะขาดตัว มันหาที่ไหนได้อีกอะ เออ ตัวจะหมดแล้วทุกคน เนี่ยป้าดูผมเหลือสามวันอะ เนี่ยหรือใช้เจ็ดร้อยผมมีอยู่สี่ร้อยขาดสามร้อยเลย ขาดเยอะนะเนี่ย อีกรอบ รีตัวแน่ๆทุกคน เฮ้ยมันลดว่ะ มันลดมันลดมันลด โปรโมชั่น โอ้เสียตัวเยอะว่ะ เสียตัวเยอะนั่นน่ะ สองทุ่มแล้วทุกคน โอ้ทุกคนผมบอกเลยนะว่า โอ้โหเปลี่ยนตัวเลยมาตบไหมตบว่ะ ใจว่ะ พี่โคตรเก่งเลย ใจใจเลย ไปสองปี โชว์เข้าหน้า ตกข้างทาง โคตรเถื่อน เฮ้ยชีพละ ตีไปโล่ตีโล่โล่ตี มันสะเทือน นี่ตายผมว่าตาย อันสี่ มีสี่อุ้ยมีหกนี่ว่า ตีไหม ตีหกก็เข้าแค่สอง อืมหน้าสะบัดเลย เกือบตายแต่ไม่ตาย รอดไม่ได้ไงไม่ตายก็เลย อืม เฮ้ย ไม่ตีหัว ไม่ตี บาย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  อืมกลับไป มาอีกรอบหนึ่งทุกคน ชูโอเช็ด มีแทงหนึ่ง นี่มันเอากิน ผมรู้ว่าจะเช็คกินคือเราตกข้าม ข้ามทางไม่ได้เนี่ยว่าเราเอา เราท่า ฟัน ฟัน ลองไปสิ นี่มันชาร์จสองดาว ตีมันก็ไม่ตาย มีหนึ่งสเต็ปนี้แล้ว มีหนึ่งใช่ไหมกันผมก็ไม่รู้เอ เอ ไอ กัน บอก ไม่กันด้วยชาร์จนี่หว่า สายชาร์จ นี่อุ้ยตีแรงอ่ะน่าเจ็บเลย ผมไม่ตาย กะไปครึ่งหลอด ปีศาจเหลือหนึ่ง เขาว่าไม่กันก็ชาร์จอ่ะ อืม เดี๋ยวอัพแล้วเอาแรปเตอร์เจอกับบัค มึงบัคอ่ะ ใครจะได้ไปเลย ล็อกเลย อุ้ย เจ็บนะเนี่ย เจ็บที่มึงบัคออกเลย ตอนสามไปเลย ตีสี่มาก็ไม่ตายหยุด ไม่ตีอย่างนี้ก็หมดโอกาสละ เอ ไอ นี่ลุงบัก เกม เสียงอาจจะดังนิดนึงนะมีเสียงรบกวนด้วย ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูดิมีสี่ร้อยแล้วสี่ร้อยหก อ่าเดี๋ยว โรตีแพ็คนี้ด้วยเลยไหม อ้าวเอาแล้วอย่างนี้ มีห้าตัวเหรอ จะไหวไหมอ่ะ ผมว่าไม่ไหวนะ เรียปเตอร์กลับมาแล้วกัน ตีห้าตัว ชิว ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยวันวัน เรียบ คุณโอ้โห เอาไซโคเขาก็เต็มอย่างว่าเออ ดีละ ก็เหมือนกัน นี่ เอไอยังเสีย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ตี หมดโอกาสหมดโอกาสละไม่ตี ถ้าเป็นผมผมตีนั่น เอ๊ะตัวหลักมันได้ตี มันได้ ตีสามป่ะ นอนอ โอเค บานโยก จะสามตัว เอ้ยตีสี่ผมตายไหมเนี่ย ไอ้ยิงเฉียวดีไม่ได้เลย โอ้ยเก็บชัดหมดนี่ว่า พีเหลือสองเหลือ เหลือสองนะทุกคน เหลือสอง เออตีสี่ไป นอน ผมพยายามเก็บแต้มนะทุกคนไอ้ตัวนี้ตายไอ้เวลสีดับเบิลตายก็ไอ้ตัวนี้มาต่อ ทีหนึ่ง ใจพี่ทำด้วยอะไรเนี่ย เอไอเพื่อนรักหักเหลี่ยม การสอบที่ผมไม่ทิ้งหรอกนะการสอบ ตีห้าก็เข้าหนึ่งก็สอง ไม่ยอมตีหมดโอกาสแล้ว โอกาสเงินโอกาสทองไม่คว้า ผมตัวเดียว มีเดียวโซโล่ โอ้ยยังเก็บงบอยู่เลยเนี่ย ไม่รอด ลูกขี้มาแล้ว ไม่เรียกขี้ได้ไหม แต่ไอตัวเมื่อกี้เหมือนไอ้ขี้ตอนนี้ตอนแรก สคริปต์ไปเลย จะได้ไม่ช้ามากนะทุกคน ก็รวมมันห้าตานะ แค่โหดไปตีเลย เป็นสามร้อยอีกโอ้ ภาพ ในกระเป๋า ลุงบักเงินมาก โกโกบักผมว่าไอตัวนี้สวยมากเลย สกิดปะเนี่ย มันไม่เหลือแต้มแล้ว วันพัน ไซตามะ จากไซตามะไปไซตามะ โอ้เอาจริงก็ถ้ามันไม่กันนี่คือผมได้รัวๆเลย พยายามต่อเลือดเลย พยายามต่อเลือดผมนะครับเนี่ย ไซตามะจัดการวันพัน วันพันบัก เป็นเรื่องใหม่แล้วทุกคนวันพันบัก ทำไมทำอะไรผมไม่ได้ มันเลยตอน ตอน ผมไม่แน่ใจเลย โอ้ยมีการสองนี่มา อืมสมบัติ ให้ลุงบักออกลงแบบเต็มที่สุด อยากได้อินโดอ่ะแต่ผมตีไม่ทันอ่ะตอนนั้นก็เสียดายอ่ะ ผมไปดูคลิป คนอื่นเขามาแบบผมตีไม่ทันอ่ะทุกคน คือเข้ามามันหายไปแล้วอ่ะ ก็ได้อดเลยอินโดมินัสที่ฉันใฝ่ฝัน ที่ทำไมมันกันสองอย่างเดียวเลยอืม ผมงงมันจะการสองไปเพื่อผมไม่กันห้ากันหกเลยเนี่ย มีหก กันสี่เหลือสอง อืม ห้าหกเนี่ย สอง สามแล้ว อืมทีไม่กันสองปวดปวดปวดเลยทุกคน ทีไม่กันสอง เอ ไอ เหลี่ยม ว่าจะจบเกม ว้าว ว้าว อร่อยจังเลย อื้อหือหันเลย จึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเงินเขียวร้อยนึงเนี่ย ได้โคตรเยอะ ได้อย่างเยอะเงินเขียว ผมได้ปลาดูแล้วน่ะโอ้โหได้อีกยี่สิบ ห้าร้อยพอดี เนี่ยมันได้ปลาโดละ เหมือนปลาโดเขาจะเอามาแจกไงนะทุกคน ผมเก็บอาหารไว้สี่แสนเพื่อโชว์คนเดียวเลย เพื่อปลาโดคนเดียว แต่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับปุย